สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 843 ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเร่งรุดเดินทางไปยังคฤหาสน์คลื่นขจีไม่นานข่าวที่ลือกันในประเทศฝูเฟิงก็เริ่มแพร่กระจายออกมาจนสร้างความตื่นตระหนกให้พื้นที่เขตอิทธิพลคฤหาสน์หลิงหนานหยวนไปกว่าครึ่ง แน่นอนว่านี่เป็นเพราะเวลามีไม่พอ หากให้เวลาอีกสักนิดข่าวดังกล่าวย่อมสถานไปทั่วทั้งเขตอิทธิพลของคฤหาสน์หลิงหนานหยวนกระทั่งขุมพลังชั้นสูงอื่นๆนอกจากคฤหาสน์หลิงหนานหยวนไม่นานก็คงได้รับทราบเช่นกัน นี่เพราะข่าวนี้มันเกี่ยวพันถึง1 ใน 10ยอดศาสตราเซียนที่ติดอันดับในรายนามศาสตราเซียนผู้ยิ่งใหญ่ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าตราผนึกมาร เนื่องจากพลังสามารถพิเศษที่สามารถสะกดปราบมารร้ายได้ทั่วล่าตราผนึกมารจึงเป็นยอดศาสตราเซียนที่ได้รับความนิยมสูงนักแม้จะเป็นในบรรดา10ยอดศาสตราเซียนด้วยกัน การปรากฏขึ้นอีกครั้งของมันมากพอจะทำให้หลายคนคลั่งไคล้ผู้ฝึกตนและเต๋าขอบเขตเซียนทั้งหลายล้วนสนใจกันทั้งสิ้น ข่าวแรกที่แพร่ออกมาก็คืออ๋องเฉียนได้รับตราผนึกมาร แต่หลังจากนั้นกลับมีอีกข่าวแพร่ออกมาบอกว่า อ๋องเฉียนสาบานต่อทันสวรรค์99แล้วว่าไม่มีตราผนึกมารและคนก็มิอาจหลอกลวงอัศนีสวรรค์ได้ เรื่องราวของต้นหลิงเทียนและการเผชิญหน้าในการประลองเป็นตายระหว่างเขากับหลินตงถูกเล่าออกมาเป็นฉากๆ จังหวะนี้ต้นหลิงเทียนจึงกลายเป็นจุดสนใจอีกครั้ง มากกว่า9ส่วนของผู้คนล้วนคิดว่าตราผนึกมารยังอยู่ในมือต้นหลิงเทียน อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าต้นหลิงเทียนอยู่ที่ไหน ถึงกระนั้นก็ยากที่จะหยุดยั้งมวลชนและขุมพลังต่างๆในการเข้ามาเยือนประเทศฝูเฟิง เพราะพวกมันคิดว่านี่อาจเป็นข่าวลวง จนเมื่อพวกมันเห็นอ๋องเฉียนกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์99กับตาพวกมันถึงจะเชื่อ ด้วยเหตุนี้อ๋องเฉียนจึงรู้สึกสลดหดหู่ใจนักมีตัวตนอันทรงพลังแวะเวียนผ่านมาทีไรมันต้องกล่าวคำสาบานซ้ำใหม่อีกรอบเพื่อที่จะตัดปัญหาจากการล่วงเกินอีกฝ่าย เรียกว่ามันกล่าวคำสาบานแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนไม่อาจนับได้ เรียนองค์ชายสี่ตอนนี้คนของตระกูลหลินมาถึงแล้วขอรับ ข้ารับใช้ที่เพิ่งออกไปส่งแขกอันเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งกลับไปจำต้องกลับเข้ามารายงานอีกครั้ง ส่วนผู้มาใหม่นั้นกลับเดินติดตามข้ารับใช้ดังกล่าวมาอย่างไม่แยแสก้าวอาจเข้ามาในโถงประชุมอย่างไม่ไว้หน้าผู้ใดทั้งสิ้น เรียกว่าชายวัยกลางคนที่ทำหน้าที่รับส่งแขกถึงกับหน้าเสียไปทันใดมีโมโหไม่น้อย เจ้าพวกเจ้าทั้งสองไฉนถึงได้รีบร้อนเข้ามานักที่นี่จวนอ๋องเฉียนพวกเจ้ากลับกล้าหยาบคายถึงเพียงนี้ ชายวัยกลางคนที่กลับมารายงานหันไปตวาดกล่าวอย่างไม่พอใจ เรียกว่าไม่สนใจว่าทั้งคู่จะเป็นใครด้วยซ้ำ อนิจจานั่นเป็นวาจาประโยคสุดท้ายในชีวิตของมัน เฮ้อ เสียงสบถเย็นชาหนึ่งดังขึ้นเป็นชายชราที่อยู่ด้านหลังชายวัยกลางคนในชุดสีเขียวเป็นผู้ลงมือเพียงมันยกมือขึ้นสะบัดปรากฏกระบี่พลังมีสภาพควบรวมขึ้นจากความว่างก่อนที่จะพุ่งทะยานออกไป ฉัว พริบตาต่อมาเสียงหอนแหวกอากาศจากกระบี่พลันดังขึ้นหลุมโลหิตหลุมหนึ่งพลันปรากฏขึ้นที่หว่างคิ้วของข้ารับใช้คนดังกล่าวร่างมันทรุดลงไปตกตายอย่างไม่ทันรู้ตัว หลินอาวุโสหลิน เมื่อเห็นว่าผู้มาเป็นชายวัยกลางคนในชุดสีเขียวหน้าอ๋องเฉียนก็เปลี่ยนไปมหันทันทีเพราะมันเคยเห็นชายวัยกลางคนชุดเขียวผู้นี้มาก่อน อีกฝ่ายไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นหลินจ้าน ยังเป็นบิดาบังเกิดเกล้าของหลินตง จูเฉียนชิงเจ้าจักชดใช้ให้กับข้าอย่างไร เจ้าอยากตกตายเพียงคนเดียวหรืออยากให้คนทั้งจวนอ๋องเฉียนร่วมกลบฝังไปพร้อมกันกับเจ้า ลูกตาหลินจ้านเผยประกายเย็นเยียบกล่าวออกเสียงแข็งเสียงยังคล้ายผุดขึ้นมาจากหล่มน้ำแข็งฟังแล้วพานให้หนาวยะเยือกจับจิตนัก ถึงแม้มันจะมีบุตรชายทั้งสิ้น3คนและอีก2คนจะมีพลังฝีมือมากกว่าหลินตงก็ตาม อย่างไรก็ตามหลินตงเป็นบุตรชายที่โดดเด่นที่สุดของมันเพียงยังเยาว์ก็สามารถติดอันดับหนึ่งในรายนามนพาได้แล้วกลายเป็นสุดยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขตอิทธิพลคฤหาสน์หลิงหนานหยวน ด้วยเหตุนี้ตอนหลินตงบอกมันว่าจะติดตามองค์ชายสี่ของประเทศฝูเฟิงจูเฉียนชิงไปฆ่าขอบเขตสู่เซียนคนหนึ่งที่ประเทศฝูเฟิงมันจึงไม่คิดจะห้ามแต่อย่างไร เพราะในสายตาของมันภายใต้เขตอิทธิพลคฤหาสน์หลิงหนานหยวนนั้นไร้ขอบเขตสู่เซียนคนใดที่มีพลังฝีมือเหนือกว่าบุตรชายของมัน อย่างไรก็ตามหลังจากบุตรชายมันไปอยู่ประเทศฝูเฟิงได้ไม่กี่เดือนมันก็ได้รับทราบข่าวว่าบุตรชายของมันหลินตงเสียชีวิตแล้ว พอทราบถึงเรื่องนี้มันก็เร่งรถเดินทางมายังเมืองหลวงของประเทศฝูเฟิงมาหาอ๋องเฉียนทันที จุดประสงค์ของมันนั้นง่ายดายนัก หากอ๋องเฉียนไม่มาหาลูกมันลูกมันก็คงไม่ตาย อาวุโสหลินข้าเองก็เศร้าเสียใจกับการตายของน้องหลินตงยิ่งนัก มิคิดเลยว่าพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนจะแข็งแกร่งถึงขั้นนี้แม้มันจะเป็นแค่สู่เซียนแต่กลับลอบจู่โจมสังหารน้องหลินตงที่ทะลวงถึงขอบเขตเซียนได้ในกระบี่เดียว ถึงแม้จะรู้ดีว่าช่วงเวลานี้จะต้องมาถึงไม่ช้าก็เร็วหากแต่ใจของอ๋องเฉียนก็เป็นกังวลไม่น้อย ในขณะที่อ๋องเฉียนกำลังปวดหัวกับการมาถึงของหลินจ้านบิดาหลินตงยอดฝีมือมากมายก็เริ่มทยอยกันมาถึงเมืองหลวงประเทศฝูเฟิงแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปยอดฝีมือทั้งหมดก็จากจวนอ๋องเฉียนไปและเบนเข็มไปที่การล่าหาตัวต้วนหลิงเทียน ศิษย์น้อง ป่ายลี่หงที่อยู่ตระกูลซือถูอดไม่ได้ที่จะเป็นกังวลอย่างหนักในใจ ในตอนแรกที่มันเห็นศิษย์น้องส่งมอบตราผนึกมารให้อีกฝ่ายมันก็ยังอดถามไปด้วยความเสียดายไม่ได้ทว่าเป็นศิษย์น้องบอกให้มันรอชมเรื่องสนุกสนาน จนกระทั่งไม่นานมานี้มันจึงเข้าใจว่าเรื่องสนุกสนานที่ว่าของศิษย์น้องคืออะไร ที่แท้ศิษย์น้องมันไม่ได้ส่งตราผนึกมารไปให้อ๋องเฉียนจริงๆสิ่งที่มันเห็นเป็นเพียงการจัดฉากหลอกลวงเท่านั้นตราผนึกมารยังคงอยู่กับศิษย์น้องมัน และพอได้รับทราบว่ายอดฝีมือผู้เข้มแข็งทั้งหลายต่างออกจากจวนอ๋องเฉียนเพื่อไปตามล่าหาตัวศิษย์น้องของมันทั้งสิ้น ก็ทำให้มันอดเป็นกังวลขึ้นมาเสียไม่ได้ ซื่อหม่าฉางเฟิงเฉินเฉาช่วยชงเฉวียนและคนอื่นๆก็เป็นห่วงต้วนหลิงเทียนไม่น้อย นิกายอัคคีล่องลอยพื้นที่ต้องห้าม บนภูเขาไฟลูกหนึ่งปรากฏทาลาวาพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาอย่างน่ากลัวก่อนที่จะพรั่งพรูกระจายเกลื่อนฟ้าดั่งหาพิรุณร้อนลวกทว่าท่ามกลางหาเพลิงหินหลอมเหลวนั้นกลับมีร่างหนึ่งก้าวเดินออกมาโดยไร้อันตรายใดๆมองไปยังคล้ายเทพธิดาอัคคีอยู่บ้าง เป็นสตรีมาในชุดคลุมจอมยุทธหญิงสีแดงเพลิงรูปร่างหน้าตางามพิลาสหมดจดยามนางปรากฏกายคล้ายทำให้สรรพสิ่งโดยรอบและดูหม่นหมองไปถนัดตา ในที่สุดก็ทะลวงผ่านนี่น่าหรือขอบเขตเซียน ในขณะที่สตรีนางนั้นกล่าวพึมพำเบาๆพลังงานสีแดงเพลิงพลันประตูพวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างกายของนาง ยังเปล่งกลิ่นไอร้อนลวกแทบไม่ต่างอะไรจากหินหลอมเหลวสักเพียงนิด อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าไว้ไม่มีผิด ทันที่ข้าบ่มเพาะพลังตามเคล็ดจนบรรลุขอบเขตเซียนข้าสามารถทำให้ปราณแรกกำเนิดกลายเป็นปราณอัคคีแรกกำเนิดได้ สตรีนางนั้นยังคงกล่าวรำพันต่อไปอย่างไรก็ตามไม่นานรอยยิ้มเริ่มฉีกกว้างบนใบหน้าของนาง ในที่สุดก็ได้เวลาไปหาพี่ใหญ่ต้วนเสียทีอาต้องไปหาท่านพ่อก่อน สตรีที่คล้ายเทพธิดาอัคคีนางนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากแม่นางเฟิ่งแห่งนิกายอัคคีล่องลอยเฟิ่งเทียนหวู่ เมื่อไม่นานมานี้ตอนที่เฟิ่งเทียนหวู่ออกจากการปิดด่านฝึกฝนนางก็ได้พบกับเฟิ่งหวู่ต้าวที่รอนางอยู่ที่นิกายอัคคีเรียบร้อยแล้ว บิดากับบุตรสาวที่ไม่ได้พบเห็นมานานเจอกันอีกครั้งนับว่าเป็นเรื่องสะเทือนอารมณ์ไม่น้อย เพื่อที่จะได้ไปอยู่กับต้วนหลิงเทียนให้ได้โดยเร็วที่สุดหลังจากใช้เวลาอยู่กับบิดาพักหนึ่งเฟิ่งเทียนหวู่ก็กลับไปเร่งปิดด่านบ่มเพาะพลังอีกครั้งและในที่สุดนางก็ทะลวงมาถึงขอบเขตเซียนได้เสียที เนื่องจากการปิดด่านบ่มเพาะจึงทำให้นางตัดขาดจากโลกภายนอกจึงไม่ทราบเรื่องราวใดๆแม้แต่น้อย เฟิ่งหวู่เต้าเองก็บ่มเพาะพลังรอคอยนางโดยไม่รู้เรื่องราวอื่นใดเช่นกัน จนกระทั่งเมื่อบิดาและบุตรพากันไปพบกับประมุขนิกายอัคคีล่องลอยอย่างซืออวินเพื่อบอกว่าต้องการไปพบต้วนหลิงเทียนจึงค่อยได้รู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากปากของซืออวินเอง อันดับหนึ่งในรายนำนภาหลินตงท้าประลองกับพี่ใหญ่ต้วน หลังจากได้รับทราบเรื่องนี้เฟิ่งเทียนหวู่อดไม่ได้ที่จะเป็นกังวลแทนต้วนหลิงเทียน อันดับหนึ่งในรายนามนพาแม้นางจะไม่เคยพบพานแต่นางรู้ดีว่าพลังฝีมืออีกฝ่ายย่อมไม่ใช่ชั่วหาไม่แล้วคงไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าร้ายกาจที่สุดใต้เซียนในเขตอิทธิพลของคฤหาสน์หลิงหานหยวนอ พอเฟิ่งเทียนหวู่ได้รับทราบถึงเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนใช้หมื่นกระบี่รวมหนึ่งควบคุมกระบี่ทั้งเขตแดนให้กลายเป็นเล่มเดียวหลบหลีกหลินตงด้วยความเร็วอันเหนือชั้นมุมปากเฟิ่งเทียนหวู่พลันมีรอยยิ้มขึ้นมาทันทีข้ามิยากจะเชื่อเลยว่าพี่ใหญ่ต้วนกลับมีพลังฝีมือสูงส่งขนาดนี้ อย่างไรก็ตามพอนางทราบว่าในห้วงเวลากับขันหลินตงได้เลือกที่จะบ่มเพาะพลังหมายทะลวงไปยังขอบเขตเซียนและมันก็ทำสำเร็จ ทำให้นางชักสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาทันที ทว่าในขณะที่เรื่องราวคล้ายกำลังจะถึงจุดจบอยู่ๆต้วนหลิงเทียนกลับกล่าววาจาเผยเจตนาอ๋องเฉียนทั้งยังหยิบตราผนึกมารออกมาเพื่อดึงความสนใจของทุกผู้คน และเขาก็อาศัยจังหวะนั้นจู่โจมสังหารหลินตงในกระบี่เดียว เรียกว่ากระบี่เดียวก็ดับชีวิตหลินตงที่เพิ่งทะลวงผ่านขอบเขตเซียนได้อย่างง่ายดาย พลังของพี่ใหญ่ต้วนร้ายกาจขนาดนี้เลยหรือ เฟิ่งเทียนหวูรู้สึกตกใจกับพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนไม่น้อยและนางรู้ดีว่าตราผนึกมารที่ว่าสมควรเป็นป้ายศิลามุมแหว่งที่ต้วนหลิงเทียนเคยให้นางยืมใช้ ก่อนหน้านี้นางยังไม่รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของตราผนึกมารแต่พอมาถึงดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋านางจึงได้รับทราบว่าตราผนึกมารคือยอดศาสตราเซียนในรายนามศาสตราเซียนผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง10พี่ใหญ่ต้วนมอบตราผนึกมารให้อ๋องเฉียนจริงหรือ พอได้ยินว่าต้วนหลิงเทียนมอบตราผนึกมารให้อ๋องเฉียนสีหน้าเฟิ่งเทียนหวู่ก็เยเกทันที นางยังเข้าใจความรู้สึกไม่ยินยอมของเขาได้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามพอนางได้รู้ว่าต้วนหลิงเทียนจัดฉากเรื่องราวให้เหมือนอ๋องเฉียนได้ตราผนึกมารไป นางก็หัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานนับว่าพี่ใหญ่ต้วนของนางช่างน่าทึ่งจริงๆทว่าสุดท้ายแล้วพอได้ยินว่ายอดฝีมืออันน่ากลัวทั้งหลายกำลังออกตามล่าหาตัวต้วนหลิงเทียนให้ควัก นางก็อดไม่ได้ที่จะสถานใจขึ้นมาอีกครั้ง ท่านพ่อท่านอาจารย์ข้าอยากไปหาพี่ใหญ่ต้วน เฟิ่งเทียนหวู่มองเฟิ่งหวู่ต้าวและสื่ออวินค่อยกล่าวออกมา เทียนหวู่ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าดี สื่ออวินส่ายหัวไปมาแต่เจ้ารู้หรือว่าพี่ใหญ่ต้วนของเจ้าเดินทางไปที่ใด การจากไปครั้งนี้เขามิได้บอกที่หมายของเขาไว้กับผู้ใดเลย การหาตัวเขาก็มิต่างใดจากงมเข็มในกองฟาง ท่านอาจารย์ข้าอยากลองดู เฟิ่งเทียนหวู่ยังคงยืนกรานนางเป็นห่วงความปลอดภัยของต้วนหลิงเทียนนักหากนางไม่ได้เห็นกับตาว่าต้วนหลิงเทียนยังอยู่ดีใจนางก็ยากที่จะสงบลงได้ เทียนหวู่ เจ้าสมควรจำที่ข้ากล่าวเอาไว้ได้หากยังไม่บรรลุถึงเซียนข้ามีอนุญาตให้เจ้าออกจากเขตนิกายอัคคีล่องลอย ซืออวินกล่าวกับเฟิ่งเทียนหวู่ เนื่องจากเคล็ดบำเพ็ญจิตหงฟ้าจรัสแสงถึงแม้เฟิ่งเทียนหวู่จะทะลวงมาถึงขอบเขตเซียนแล้ว หากแต่กลิ่นอายพลังยังคงถูกเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิดนัก อย่างไรก็ตามพอได้ยินวาจานี้ของซืออวินเฟิ่งเทียนหวู่ก็จงใจเร่งเร้าปราณแรกกำเนิดในร่างทำให้กลิ่นอายพลังของขอบเขตเซียนแผ่พุ่งออกมาทันที เทียนหวู่เจ้าทะลวงถึงเซียนแล้ว เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังจากร่างเฟิ่งเทียนหวู่สองตาซืออวินไม่ได้ที่จะรีลงทันทียังเผยความยินดีออกมาไม่น้อย ทะลวงแล้ว เฟิ่งเทียนหวู่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มหากแต่หว่างคิ้วยังขดเป็นปมด้วยความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความปลอดภัยของต้วนหลิงเทียน เซียนขอบเขตเซียนวูเอ๋อทะลวงถึงขอบเขตเซียนแล้ว เฟิ่งหวู่ต้าวที่อยู่ด้านข้างตกตะลึงครั้งใหญ่มันเหม่อมองบุตรีตัวเองอยู่นานกว่าจะกลับมารู้สึกตัว ขอบเขตเซียนหมายความว่าอะไรมันรู้ดีแก่ใจ ถึงแม้มันจะรู้มาว่าบุตรีของมันห่างจากเซียนเพียงแค่ครึ่งก้าวแต่พอได้ฟังว่านางทะลวงผ่านแล้วมันก็ยังตกใจไม่น้อย สุดท้ายแล้วนางก็คือบุตรีที่มันเลี้ยงมาแต่เล็กจนโต เมื่อนึกย้อนกลับไปในวันนั้นมันยังอดนึกถึงต้วนหลิงเทียนที่พบกันในปีนั้นขึ้นมาเสียไม่ได้และรู้สึกขอบคุณต้วนหลิงเทียนนัก เป็นเพราะต้วนหลิงเทียนบุตรีของมันจึงรอดพ้นจากหายนะของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟทำลายชะตากรรมดับสูญนั่นลงได้ทำให้นางประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ เนื่องจากเฟิ่งเทียนหวูเท่าทะลวงมาถึงขอบเขตเซียนแล้วสื่ออวินจึงไม่มีเหตุผลอะไรจะรั้งนางไว้สืบไป แม้นางจะเสียใจและอยากเปลี่ยนเงื่อนไขเดิมนักแต่นางก็ไม่อาจกระทำเช่นนั้นได้เพราะรังแต่จะทำให้ศิษย์ของนางเกลียดชังนางเสียเปล่าๆซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เพื่อที่จะไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของนางในใจศิษย์เสื่อมเสีย นางจึงเลือกอนุญาตให้เฟิ่งเทียนหวูออกเดินทางได้ เฟิ่งเทียนหวูกำลังจะออกเดินทางเฟิ่งหวูเต้าแน่นอนว่าย่อมไม่คิดรั้งอยู่ที่นิกายอัคคีล่องลอยสืบต่อมันจะกลับไปยังตระกูลซือถูและไปอาศัยอยู่กับปายลี่หงและซื่อมาฉางฟง หลังจากบิดาและบุตรีสกุลเฟิ่งเดินทางออกจากนิกายอัคคีล่องลอยไปแล้วสื่ออวินพลันเดินเข้าไปยังพื้นที่ห่วงห้ามของนิกายอัคคีล่องลอยภายในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ปรากฏห้องลับหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ธารลาวาผนังห้องลับทุกทิศทางล้วนเป็นสีแดงฉานเปล่งกลิ่นอายพลังร้อนระอุออกมาน่ากลัวนัก อย่างไรก็ตามการมาที่นี่ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับสื่ออวินสักเท่าไหร่ ประมุขสื่ออวิน มุมหนึ่งของห้องปรากฏสตรีชราหนางนั่งขัดสมาธิบนเตียงศิลาและเมื่อสัมผัสได้ถึงการมาของสื่ออวินนางก็ลืมตาพร้อมลุกขึ้นมาจากเตียงกล่าวทักทายสื่ออวินด้วยท่าทางเป็นกันเองทันที เฮยหยาข้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากให้เจ้าไปกระทำหลังจากที่เจ้ากระทำเรื่องนี้สำเร็จ เจ้าก็เป็นอิสระแล้ว เฮยหยาอิกาดมิน สื่ออวินมองไปยังร่างสตรีชราในชุดสีเทาค่อยกล่าวออกมา ในที่สุดเจ้าก็จะให้ข้าตอบแทนเรื่องที่ข้าติดค้างเจ้าไว้แล้วหรือ สตรีชราในชุดสีเทาที่ถูกเรียกว่าเฮยหยานั้นเผยสีหน้าอื้ออึงสองตายังทอแสงสว่างวาบเร่งถามออกมาด้วยความประหลาดใจ หลายปีที่แล้วสื่ออวินเคยช่วยชีวิตนางเอาไว้ครั้งหนึ่ง และนางก็ไม่ใช่คนเนรคุณเช่นนั้นแล้วจึงติดตามสื่ออวินกลับมายังนิกายอัคคีล่องลอยแห่งนี้ด้วยและสัญญาว่าจะออกจากนิกายอัคคีล่องลอยหลังตอบแทนบุญคุณช่วยชีวิตของสื่ออวิน และนั่นก็กินเวลากว่า 20 ปีมาแล้ว อิสรภาพนั้นนางย่อมโหยหามันเป็นธรรมชาติ แต่ในสายตาของนางมีเพียงอิสรภาพหลังจากที่นางได้ชำระหนี้ตอบแทนบุญคุณสื่ออวินแล้วเท่านั้นถึงจะเป็นอิสรภาพที่แท้จริง หาไม่แล้วปมในใจของนางคงไม่อาจคลาย เดิมทีเฮยหยาคิดว่านางคงไม่ได้ช่วยเหลืออะไรสื่ออวินไปชั่วชีวิตเสียแล้วเพราะพลังฝีมือของสื่ออวินตอนนี้ไม่มีอะไรให้นางช่วยจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาไม่กี่ปีให้หลังมานี้ช่องว่างความห่างของพลังฝีมือระหว่างนางกับสื่ออวินก็มีแต่จะหดแคบลง นางได้คิดถึงเรื่องที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้แล้วและนั่นก็คือการอยู่นิกายอัคคีล่องลอยไปชั่วชีวิต ทว่าวันนี้การมาของสื่ออวินเสมือนเป็นแสงอรุณแห่งความหวังที่ส่องเข้ามาในใจที่เงียบสงบมานานปีของนางก็ไม่ปาน ตราบใดที่เจ้าช่วยข้าเรื่องนี้ พวกเราถือว่าหายกัน สื่ออวินกล่าว เจ้าว่ามาเถอะ เฮยหยาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะกล่าวถามออกมาตรงๆไม่ว่าอีกฝ่ายจะขออะไรหากอยู่ในวิสัยที่นางพอกระทำได้ นางจะทำมันให้ได้ ศิษย์ของข้าเพิ่งเดินทางออกจากนิกาย คราวนี้นางคงร่อนเร่อยู่ข้างนอกอีกนานข้าอยากให้เจ้าคอยลอบคุ้มกันนางอย่างลับๆจนกว่าพลังฝีมือของนางจะเหนือกว่าเจ้า จากนั้นระหว่างข้ากับเจ้าพวกเราถือว่าหายกันไม่มีใดติดค้างกันอีก เจ้าสามารถออกจากนิกายอัคคีล่องลอยไปใช้ชีวิตตามที่ใจเจ้าปรารถนาได้ ซืออวินกล่าวออกมาชัดถ้อยชัดคำ ศิษย์เจ้านางหนูเฟิ่งน่าหรือ เห็นได้ชัดว่าเฮยหยาล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของเฟิ่งเทียนหวู่ ใช่ ซืออวินพยักหน้า อะไรกัน นางทะลวงถึงขอบเขตเซียนแล้ว เฮยหยากล่าวถามออกมาด้วยความประหลาดใจขณะเดียวกันในแววตายังเผยให้เห็นถึงความอ่อนโยนเห็นได้ชัดว่านางเองก็เอ็นดูเฟิ่งเทียนหวู่ไม่น้อย นอกจากนี้นางยังรู้ข้อกำหนดที่เฟิ่งเทียนหวู่จะออกจากนิกายอัคคีล่องลอยอีกด้วย สื่ออวินพยักหน้ารับอีกครั้ง ด้วยพรสวรรค์และศักยภาพของนางหนูเฟิ่ง นางกลับทะลวงถึงเซียนเร็วเพียงนี้ข้าคิดว่าไม่ถึง10 ปีนางก็ก้าวล้ำเหนือข้าไปแล้ว ประมุขสื่ออวินเจ้าแน่ใจนะว่าจะให้ข้าชำระหนี้บุญคุณเรื่องนี้จริงๆเฮยหยามองถามสื่ออวินเรื่องนี้เจ้าออกจะเสียเปรียบอยู่นะ ตราบใดที่เทียนหวูปลอดภัยสำหรับข้าถือว่าคุ้มค่าแล้ว สื่ออวินไม่รู้สึกเสียเปรียบหรือขาดทุนอะไรเลย ข้าเข้าใจแล้ว เฮยหยาพยักหน้า นางยังเพิ่งออกไปได้ไม่นาน เห็นว่าจะไปยังตระกูลซือถูที่เมืองหลวงก่อนเจ้าพยายามปกปิดตัวตนและลอบคุ้มครองนางอย่างลับๆหากไม่จำเป็นอย่าได้ออกมาช่วยเหลือนาง เพราะการออกเดินทางครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนสำหรับนางเช่นกัน ซืออวินกล่าวกำชับเฮยหยา เฮยหยาพยักหน้าตอบรับก่อนที่จะออกจากสถานที่นางอาศัยอยู่มา20 กว่าปี เฟิ่งเทียนหวู่ย่อมไม่รู้เลยว่ามีเฮยหยาลอบติดตามมาด้วย เพราะความต่างของพลังฝึกปรือ เฟิ่งเทียนหวู่ยังไม่พบนับประสาอะไรกับเฟิ่งหวู่เต้า หลังจากที่พ่อและลูกสาวเดินทางออกจากนิกายอัคคีล่องลอยทั้งคู่ก็มาถึงเมืองหลวงของประเทศฝูเฟิงในเวลาไม่นานมุ่งหน้าไปยังตระกูลซือถูทันที ตระกูลซือถูรู้ว่าแม่นางเฟิ่งแห่งนิกายอัคคีล่องลอยกำลังจะมาซือถูห้าวจึงออกมารอต้อนรับนางด้วยตัวเอง นับว่าให้ความสำคัญกับนิกายอัคคีล่องนลอยนักแน่นอนว่านี่เป็นการแสดงความเคารพต่อต้วนหลิงเทียนเช่นกัน ใครในประเทศฝูเฟิงยังไม่รู้ว่าแม่นางเฟิ่งแห่งนิกายอัคคีล่องลอยมีความสัมพันธ์อันดีกับอดีตแขกกิตติมศักดิ์ของตระกูลซือถูต้วนหลิงเทียน ป่ายลี่หงซื่อหมาฉางฟง และคนอื่นๆพอรู้ว่าเฟิ่งเทียนหวู่มาก็ดีใจไม่น้อย แม่นางเทียนหวู่ ได้เห็นเฟิ่งเทียนหวู่อีกครั้งฉงเฉวียนและโฉดคลุมทองก็ดีใจนัก พวกเราไม่เจอกันหลายปีแล้วพวกเจ้าสบายดีหรือไม่ เฟิ่งเทียนหวู่ยิ้มทักทั้งคู่ สบายดีพวกเราสบายดียิ่ง ฉงเฉวียนเร่งพยักหน้าตอบรับพร้อมหัวเราะ เฟิ่งเทียนหวู่ออกจากนิกายอัคคีล่องลอยมาครั้งนี้แน่นอนว่าเพื่อพบต้วนหลิงเทียน ถึงแม้ป่ายลี่หงและคนอื่นๆจะไม่รู้ว่าต้วนหลิงเทียนไปไหนแต่นางยังพอทราบจุดหมายปลายทางของเขาได้จากข้อมูลที่นางรวบรวมมาจากทุกคนพี่สาวเคอเอ๋อถูกคนจากลัทธิบูชาไฟพาตัวไป ขุมพลังอันทรงอำนาจในภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าไม่ควรเป็นไปได้ที่พี่ใหญ่ต้วนจะไปหาพี่สาวเคอเอ๋อในตอนนี้ ดังนั้นพี่ใหญ่ต้วนสมควรไปตามพี่สาวลี่เฟยที่น่าจะอยู่กับน้องสาวเฉวียนนี่เป็นแน่ขุมพลังเบื้องหลังเฉวียนนี่ไม่ควรธรรมดาในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเช่นกัน ก่อนที่พี่ใหญ่ต้วนจะมาที่นี่นางได้มอบหินเซียนระดับ5และระดับ4ให้พี่ใหญ่ไว้บางส่วน เฟิ่งเทียนหวู่นั่นรู้เรื่องพวกนี้อยู่ก่อนแล้ว แต่พวกป่ายลี่หงเองก็เพิ่งได้ทราบรายละเอียด หลังจากครุ่นคิดพักหนึ่งในที่สุดเฟิ่งเทียนหวู่ก็เผยประกายตาสว่างวาบเช่นนั้นขุมพลังเบื้องหลังเหวียนน่าจะเป็นขุมพลังชั้น5ขุมพลังชั้น5แซ่หานหานเฉวียน ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามีแซ่เดียวกันมากมายแต่ขุมพลังชั้น5แซ่หานมีเพียงขุมพลังเดียวคฤหาสน์คลื่นขจี ในที่สุดเฟิ่งเทียนหวู่ก็กล่าวชี้ชัดออกมา คฤหาสน์คลื่นขจีสกุลหาน สองตาเฟิ่งเทียนหวู่ทอประกายสว่างจ้าแฝงเร้นไปด้วยความแน่วแน่ แน่นอนว่านางไม่อาจยืนยันได้เต็ม10ส่วนว่าใช่แน่ๆอย่างไรก็ตามแม้นางไม่กล้ายืนยันแต่นางจะไม่พลาดเบาะแสอันสำคัญเช่นนี้ ความคิดในหัวนางก็ละม้ายคล้ายคลึงกับต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามแม้นางจะสงสัยว่าต้วนหลิงเทียนสมควรไปคฤหาสน์คลื่นขจีสกุลหานแต่นางก็ไม่ได้บอกใครกระทั่งบิดาของนางเอง นางรู้ดีแก่ใจว่าการบอกเรื่องนี้กับบิดาป่ายลี่หงและคนอื่นๆรังแต่จะส่งผลร้ายต่อทุกคนเท่านั้น หากต้วนหลิงเทียนรับทราบความคิดของเฟิ่งเทียนหวู่หลักก็เขาคงรู้สึกว่าไหวพริบนางไม่เลวเลยทีเดียว นางคิดเหมือนเขาแทบจะทุกอย่าง หลังจากที่มีเป้าหมายแล้วเฟิ่งเทียนหวู่ก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกับเฟิ่งหวู่เต้าอีกสักพักก่อนที่จะออกจากเมืองหลวงของประเทศฝูเฟิงและมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ขณะที่นางออกเดินทางนางบังเกิดสังหรณ์ในใจอย่างแรงกล้า ว่าการตัดสินใจของนางครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เฟิ่งเทียนหวู่ยังไม่รู้ตัวว่ามีสตรีชราหัวงอกหลอบติดตามนางอยู่ทางด้านหลัง ต้วนหลิงเทียนตราผนึกมาร ภายในรังลับของตลาดมืดหยินชานสาขาประเทศฝูเฟิงหลังจากที่หงเจิ้นผู้นำสาขาได้พบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงของประเทศฝูเฟิงมันก็ตกใจมาก ในฐานะที่มันเองก็เป็นผู้ฝึกมารเช่นนั้นแล้วในโลกใบนี้นอกจากยอดฝีมือที่ไร้กาจกว่ามันตัวมันเพียงหวาดกลัวต่อตราผนึกมารเป็นที่สุด ตราผนึกมารแม้ผู้ใช้จะเป็นผู้ฝึกยุทธหรือผู้ฝึกเต๋าที่มีขอบเขตพลังต่ำต้อยกว่ามัน ก็สามารถฆ่ามันได้ ดังนั้นหลังจากที่ได้รับทราบว่าตราผนึกมารปรากฏขึ้นอีกครั้งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าสิ่งแรกที่มันคิดจึงไม่ใช่เอื้อมมือไปหมายช่วงชิงตราผนึกมารแต่เป็นพยายามหลีกเลี่ยงมันด้วยความหวาดกลัว ข้าสงสัยนักว่าต้วนหลิงเทียนคนนี้จะเป็นคนเดียวกันกับที่สาขาหลักตามหาตัวอยู่หรือไม่หากสาขาหลักล่วงรู้เรื่องตราผนึกมารมาแต่แรกมันก็สมควรเป็นต้วนหลิงเทียนที่สาขาหลักตามล่าอยู่ หงเจิ้นลอบกล่าวในใจ ไม่นานหลังจากนั้น จิ้งหยวนที่หงเจิ้นส่งออกไปตรวจสอบก็กลับมา จิ้งหยวนเจ้าตรวจสอบแล้วหรือยัง เมื่อเห็นจิ้งหยวนกลับมาหงเจิ้นก็เร่งถามออกไปทันทีต้วนหลิงเทียนที่พวกเรากำลังตามหาตัวกันอยู่ใช่คนเดียวกับผู้ที่สร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่ในประเทศฝูเฟิงหรือไม่ ยืนยันแน่ชัดแล้วสมควรเป็นคนคนเดียวกัน จิ้งหยวนพยักหน้าอย่างไรก็ตามยามนี้มันหายตัวไปและยอดฝีมือมากมายก็กำลังตามล่าตัวมันอยู่นับว่ามิง่ายเลยที่พวกเราจะหาตัวมันเจอก่อน เป็นคนคนเดียวกันจริงๆสองตาหงเจิ้นทอประกายสว่างจ้ากล่าวออกเสียงเข้มถึงแม้พวกเราจะหาตัวมันมิพบแต่ก็ต้องตามหามัน อีกทั้งพวกเราต้องรีบรายงานเรื่องนี้ไปยังสาขาเบื้องบนให้เร็วที่สุด ไม่นานข่าวของต้วนหลิงเทียนก็เริ่มถูกส่งไปยังสาขาเบื้องบนของตลาดมืดหยินชาน และในที่สุดก็มาถึงสาขาหลักของตลาดมืดหยินชาน ลูกชายของต้วนหรูเฟิงมีตราผนึกมารไว้ในครอบครองงั้นเหรอ ที่สาขาหลักของตลาดมืดยินชานทันทีที่ผู้นำตู้กูรับทราบเรื่องนี้สองตาพลันหรี่เล็กลงทันทีเพราะมันเองก็เป็นผู้ฝึกมารย่อมหวาดกลัวตราผนึกมารจากก้นบึ้งของใจ หากเป็นไปได้มันยังหวังให้ตราผนึกมารหายสาบสูญไปจากโลกล่าเสีย